เมื่อวานมีน้องอยู่คนหนึ่งครับผมโทรเข้าไปหานะครับกำลังคิดว่าเฮ้ย รถรุ่นไหนน่าสนใจ รถรุ่นไหนคุ้มค่ากับลูกค้านะครับว่าเฮ้ยซื้อตอนนี้แล้วคุ้มจริงๆนะครับเขาบอกผมเลยว่าเป็นรถรุ่นหนึ่งแน่นอนวันนี้ผมไม่ได้มาคนเดียวนะครับมีแขกรับเชิญนะครับเดี๋ยวเป็นใครเดี๋ยวไปดูกันนะครับคุ้มค่ายังไงเขาบอกว่าห้าข้อเลยพี่บินเดี๋ยวผมบอกพี่นะพี่จะเชื่อผมเดี๋ยวไปคุยกับน้องเขาเลยครับ
อ่ะพี่วิน
อ่าคุณต้นสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่วิน
สบายดีป่ะเนี่ย
สวัสดีสวัสดี
ไม่ได้เจอกันนานเลยนะครับก็เดี๋ยวสวัสดีผู้ชมด้วยสวัสดีครับ
สวัสดีท่านผู้ชมด้วยครับสวัสดีครับ
โอเคผมก็
เดี๋ยวฝากช่องผมก่อนนะ
อ่ะฝากช่องน้องเติ้ลก่อนโอเค
ไหนๆก็มาเยี่ยมแล้ว
ได้เลย
ช่องผม FRIDAY LETTER นะครับฝากติดตามด้วยนะครับ
อะไรเลย โอเคนะครับก็สนิทกันมากนะครับน้องคนนี้น้องเติ้ลนะครับ
อ่า วันนี้มีมีอะไรให้รับใช้ครับพี่วิน
อ่ะ เมื่อวานพี่โทรหาเราถ้าเราบอกพี่เออก็บอกว่ามีรถคุ้มๆบอกว่าเฮ้ยถ้าลูกค้าออกตอนนี้เนี่ยคุ้มค่าคุ้มราคา
อ๋อตอนกลางคืนน่ะนะ อ่า ใช่
บอกนี่ว่ารุ่นอะไร
รุ่นนี้เลยตรงหน้าเลย
ตรงหน้าเลย
จีแอล ซี
จี แอล ซี
มีทั้ง จี แอล ซี สองสองศูนย์ ดี เอ เอ็ม จีนะครับจี
ครับผม
แอล ซี สามร้อย อี เอ เอ็ม จี
มันมีข้อดีไงครับมันคุ้มค่าไงบอกพี่หน่อย
หนึ่งเลยนะ
หนึ่งเลยอ่ะ
มันเป็นรถที่ตอนนี้ต้องบอกตรงว่าอยู่อยู่มานานแล้ว
ครับ
อยู่มาเข้าปีที่เจ็ดแล้ว
คืออยู่จนแก่แล้วว่างั้นคือจะมีจะมี
อ่ะ
new model กำลังจะมา
ถูกต้องประมาณช่วงสิงหาเนี่ยจะมี
โอเค
จี แอล ซี New Model เข้ามาเจ้าคันนี้ก็เป็นรุ่นส่งท้ายเนาะ
อือฮึ โอเค
รุ่นรุ่นปลายโมเดลแล้ว
อ่าฮะ
ทีนี้มันมีข้อดีก็คือเขาเป็นรุ่นที่อยู่มานานเจ็ดปีเนี่ย
อ่าฮะ อ่าฮะ
พวกเทคโนโลยีต่างๆนะภายในรถเครื่องยนต์ต่างๆเอยเนี่ยถูกพัฒนามาในเรียกว่าเป็นคลาสสุดท้ายแล้ว
ครับ อือฮึเอาง่ายๆว่าการบำรุงรักษาหรือการซ่อมเนี่ยคือง่ายมาก
ถูกต้อง
ข้อที่สองต่อเลยครับ
ข้อที่สองเป็นเรื่องของราคาเลยแล้วกัน
ราคาราคายังไงครับ
ราคาตัวใหม่ถ้าเทียบกับตัวใหม่เนาะ
ถ้าเทียบกับตัวใหม่ครับ
ตัวใหม่มาเนี่ยจากการคาดการณ์เนี่ยนะ
คาดการเลยคาดการเลยครับ
ถึงสี่ล้านแน่แต่สี่ล้านไม่ก็สี่ล้านต้นเลยก็ว่าได้นะครับเพราะว่าเป็น
ครับ ครับ ครับผม
new model แล้วก็เป็นเทคโนโลยีอีกแบบหนึ่งอ่ะต้องพูดว่าอีกแบบหนึ่ง
อือฮึอือฮึอือฮึก็ต้องยอมรับตรงนั้นไป
ถูกต้องทีนี้เจ้าตัวเนี้ย
แล้วตอนนี้ราคาเท่าไหร่ครับ
อันนี้ราคาสามล้านแปดเองนะฮะ
ก็คือพูดง่ายๆว่าอย่างน้อยเล้งควรจะต่างกันอยู่สักสองแสนถึงสองแสนต้นขึ้นไป
อืม ใช่ใช่แล้วก็คันนี้ราคาสามล้านแปดแสนสามหมื่นเนาะถ้าเป็นตัวดีเซลเนี่ยสามล้านแปด
โอเค โอเค
ต่างกันค่อนข้างเยอะ
ข้อที่สามครับ
อ่ะข้อที่สามมาถึงในส่วนของโดยทั่วไปเนี่ยตามท้องถนนตามบ้านเรือนต่างๆคนก็ใช้กันค่อนข้างเยอะ
ครับ อ่าฮะ
สังเกตเห็นตามท้องถนนเพื่อนบ้านเอ่ยในอินเทอร์เน็ตในกลุ่มในอะไรต่างๆมีรีวิวมี
อือฮึ
reference หมดแหละว่ามันมีข้อดียังไงข้อเสียยังไงนะฮะ
ครับก็คือพูดง่ายๆว่าพูดง่ายๆว่าเราศึกษาได้ง่ายขึ้น
เราจะได้ศึกษาก่อนมา ถูกต้องไม่ต้องมา
นะครับว่าเอ้ยมันดีจริงไหมมันเหมาะกับเราจริงไหม
ถูกต้อง ใช่ไม่ต้องมานั่งรุ้นแล้วว่าเอ้ยมันมันดีไหมวะอะไรอย่างนี้อืมครับผม
นะครับ ไม่ต้องมานั่งลุ้น โอเคแล้วข้อสี่อ่ะ
ข้อสี่ก็จะเป็นเรื่องของการ service นะฮะผมเรียกเป็นหัวข้อ service แล้วกัน
การ service อ่ะฮะ
อ่ะรุ่นนี้มันก็อยู่มานานทีมช่างของเราเนี่ยก็ ทำมาเป็นพันๆรอบแล้วเวลาเข้า
ง่าย
maintenance หรือว่าเกิดเกิดข้อผิดพลาดข้อบกพร่องอะไรเนี่ย เขาก็จะแก้ไขได้ตรงจุด แล้วก็มีความแม่นยำมากยิ่งขึ้น อะไรเอ่ยก็ณปัจจุบันก็ไม่ต้องรอนาน
อือฮึเพราะว่ามันรถมันออกมายาวนานแล้วอะไรมีรองรับไว้หมดแล้ว
อ่า ถูกต้อง ถูกต้องไม่ต้องรอนานครับ
นะครับ
เป็นข้อดี
ข้อสุดท้ายเห็นบอกพี่ว่าต้องดอกจันเลยข้อนี้มันยังไงเล่าเลย
ดอกจันครับ เป็นเรื่องแคมเปญโปรโมชั่นแล้วกัน
ยังไงครับยังไง
ก็คันนี้มันอยู่มาเจ็ดปีหนูไหมพี่พี่มิน
เจ็ดปีครับ
ผมบวกให้หนึ่งผมให้ warranty ไปเลยแปดปี
หมายถึงก็ออกก่อนวันนี้นี่คุณให้ warranty แปดปีคุณคุณจะมาตลกนะ
อ่าให้ไปเลยแปดปี ไม่ตลก
คุณพูดไปแล้วแล้วเดี๋ยวถ้าผู้ชมเขาดูแล้วเขาโทรมาหาคุณผมไม่รับผิดชอบนะแปดปี
อ่าผมให้เลย ไม่ต้องไม่ต้องโทรหาพี่วินนะ พี่วินขายไม่ได้นะ
โอเคได้ครับโทรหาน้องเต้นได้เลยนะครับ แปดปีแค่นี้เองเหรอแค่นี้เหรอ
อ่ะ ใช่ ไม่ไม่ไม่หมดแค่นั้น หรือนะ อยากได้เป็นผ่อนศูนย์เปอร์เซ็นต์อยากได้แบบจัดไฟแนนซ์ไหมแบบมีผ่อน
จะไฟแนนซ์สอนศูนย์เปอร์เซ็นต์กี่ปี
ศูนย์เปอร์เซ็นต์ก็มี สี่ปี
ขอห้าได้ไหม
เดี๋ยวขอผู้จัดการให้
โถเอ้ยอ่าได้อยู่แล้วอ่ะต่อมามีอย่างอื่นอีกไหมครับ
ได้อยู่แล้ว ได้ได้อยู่แล้ว อ่ะก็จะมีในส่วนของส่วนลดต่างๆด้วย
ของแถมอือหือ
ของแถมต่างๆ ที่ที่บอกว่า warranty แปดปีผ่อนศูนย์เปอร์เซ็นต์สี่ปีห้าปีเนี่ย ไม่ได้นับรวมส่วนลดนะ
คือน้ำจิ้ม
น้ำจิ้ม
น้ำจิ้ม
ใช่
ก็มีอะไรโทรหาน้องต้นนะครับไม่ต้องโทรหาผมนะครับโทรหาน้องต้นคนเดียวได้เลยครับ
ส่วนลดเยอะส่วนลดเยอะครับ ใช่ จะบอกว่ามันมีมันมีข้อดีอยู่สำหรับรถรถปลายโมเดลเนาะไม่ใช่ว่าจะเป็นรถตกรุ่นแต่ไม่ดี
ครับ
มันมีข้อดีอยู่เยอะค่อนข้างเยอะเลย
อืม คือเอาง่ายว่าวันนี้ถ้าเราจะรอตัวใหม่ก็ได้เพราะได้ความสดใหม่
ใช่ ถูกต้อง
นะครับแต่ว่าก็ถ้าทัศนคติของผมก็ถ้าเป็นตัวใหม่ก็รอดูเขาสักหกเดือนหรือหนึ่งปีนะครับว่า
อืม
ออกมาแล้วเนี่ยมันมี reflect อะไรบ้างนะครับ defect อะไรบ้างนะครับคือไม่มีข้อเสียมีข้ออะไรอะไรบ้างนะครับ
ใช่ ก็เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหกเดือนข้างหน้าก็เจอพวกเรามารีวิว
เดี๋ยวก็จะรีวิวรุ่นใหม่ให้ว่าดียังไงครับ
เป็นรุ่นใหม่
โอเคก็อันนี้ก็สรุปกันอีกทีเนาะก็
ครับ
รถรุ่นนี้มีความคุ้มค่าจริงๆนะครับถ้าสนใจอยู่แล้วก็ต้องการใช้งานเขาจริงๆนะครับ
ถูกต้องครับ อืม
รถตอนนี้ในสต็อกก็ยังพอมีพร้อมที่จะส่งมอบได้นะครับ
แต่ว่าเหลือน้อยแล้วนะเหลือน้อยมากๆแล้ว
เหลือน้อยแล้วเพราะว่ารถพวกนี้ทางเบนซ์ไทยแลนด์เขาจะไม่รอให้
อืม
มาซ้อนทับกับตัวใหม่นะครับ
ใช่ครับ
เดี๋ยวพอมันโปรโมชั่นมันดีมากๆเนี่ยรถมันก็จะหมดในสต็อกค่อนข้างเร็ว
อืม
นะครับ ถ้าดูรถ เอส ยู วี ขนาดกลางนะนะครับเป็นรถหรูนะครับก็อาจจะดู
ใช่
จี แอล ซี เป็นทางเลือกหนึ่งนะครับในการใช้งานหนึ่งคุ้มค่าแน่นอนและ
อ่า ใช่
สองก็คือ ประหยัดเงินในกระเป๋าอะนะครับประหยัดไปเยอะ
ประหยัดเงินประหยัดเวลาเรื่องอะไร
ประหยัดเวลา
เรื่อง service
ความกังวลในการบริการหลังการขายหรือว่ารถเสียแล้วรอซ่อมนานเนี่ยกังวลน้อยมากๆครับหรือแทบไม่มีเลย
อืม ใช่
นะครับก็ฝากไว้นิดนึงนะครับ ก็เดี๋ยวยังไงถ้าสนใจโปรโมชั่นดีๆนะครับก็ติดต่อ
ครับผม
เบอร์ผมด้านล่างนะครับเล่าเรื่อง Benz by Winner นะครับแล้วก็เบอร์ของน้องเติ้ลด้านล่างครับ
ครับ
ครับก็ขอตัวไปก่อนครับ
อ่าสำหรับวันนี้เนาะ ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ